ฮะ ผิวน้องกำลังตกอยู่ในอันตราย ปกป้องด่วน ได้เวลาเบบี้ไม มาแล้วครับ สำเร็จ ผิวอาม่ากำลังจะระคายเคือง เย้ สารเคมีกำลังจะเล่นงานคุณแม่แล้ว
แล้วฮีโร่ทาหรือยัง ฮีโร่ก็ต้องได้รับการปกป้องผิวเหมือนกัน
ครั้งแรก เบบี้มายด์ แอนด์ บียอนด์ พรีไบโอติก โปรเทคชั่น ช่วยปกป้องผิวจากการระคายเคือง ผสานสารสกัดธรรมชาติ เพื่อผิวสุขภาพดีทั้งครอบครัว ใหม่ เบบี้มายด์ แอนด์ บียอนด์ พรีไบโอติก โปรเทคชั่น